ทำไมบางคนทำ IF แล้วไม่สามารถปั้นหุ่นได้นะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าผมไม่ใช่คนที่ปั้นหุ่นได้จากการคุมอาหารแบบ IF นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีไปขอความรู้จากคนที่เขาคุมอาหารแบบ IF แล้วปั้นหุ่นได้มาฝากกันแล้วครับ และผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ทำ IF แล้วติดปัญหาเรื่องการปั้นหุ่นเพราะ 1. คุณทานอาหารได้ไม่ครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายนั่นเองครับ เพราะบางคนทำ IF แล้วแต่เป็นแบบนี้นะ ก็คือโปรตีนยังกินไม่ถึงอยู่เลยอะคาร์โบไฮเดรตไขมันก็ยังเกินอยู่เลย วิตามินแร่ธาตุก็กินน้อยมาก บางคนแทบไม่กินผักไม่กินใยอาหารเลย ถ้าคุณกินแบบนี้ต่อให้คุณทำ IF คุณก็ปั้นหุ่นไม่ได้ จริงๆจะบอกว่าวิธีการคุมอาหารรูปแบบใด คุณก็ปั้นไม่ได้อยู่ดี ถ้าสารอาหารทั้ง 5 หมู่คุณได้ไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นลองไปปรับใหม่นะครับ ไปปรับเพิ่มในส่วนที่ขาดและปรับลดในส่วนที่เกิน ข้อ2เลยครับ นั่นก็คือบางทีเราจัดตารางในการออกกำลังกายในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมครับ การทำ IF สมมติว่าผมเอาแบบสูตรมาตรฐานแล้วกันนะ 16/8 16 ชั่วโมงเราจะไม่กินอะไรเลยกับอีก 8 ชั่วโมงเราจะกินอะไรก็ได้ถูกต้องไหมครับ แต่เราไปเอาเวลาออกกำลังกายเนี่ยไปอยู่ในช่วง 16 ชั่วโมงนั้นน่ะที่แบบว่าโอ้เราไม่กินอะไรเลย คราวนี้พอเราไม่กินอะไรมื้อก่อนออกกำลังกายเราไม่มีเราก็ออกกำลังกายแบบคนไม่มีแรง และมื้อหลังออกกำลังกายเราก็ไม่ใส่มันก็ไม่มีสารอาหารดีๆไปซ่อมแซมไปฟื้นฟูกล้ามเนื้อนี่แหละครับถึงเป็นสาเหตุสำคัญอีกอันหนึ่งที่ทำให้คนทำ IF เราไม่สามารถปั้นหุ่นได้ ดังนั้นลองเปลี่ยนใหม่นะครับเอาช่วงเวลาการออกกำลังกายมาใส่ในช่วงเวลา 8 ชั่วโมงที่เรากินได้ดีกว่า เพื่อใส่มื้อสำคัญทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายให้กับร่างกายการปั้นหุ่นถึงจะสามารถตอบโจทย์และเกิดขึ้นได้แบบง่ายๆสบายๆถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ